大家招牌菜。你好，你好，全国小炒大王费大厨辣椒炒，请问要？
แสดงว่ามันน่าจะเป็นเมนูแบบ น้องน่ารักมากเด้อ ถ่ายก่อน เพราะว่าน่ารัก
香辣鱿鱼须。
ถ่ายปลาหมึก บอกแล้วสั่งอาหารที่จีนจะได้เยอะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสั่งมาแต่พอดี
ได้ไหม
หมึกคั่วเกลือฟิวประมาณนั้นเฮ้ย ข้าวมาเป็นหม้อเลย พี่กิฟกินอันนี้แล้วรีวิวหน่อยสิ
อร่อยนัว
เอาเข้าปากก่อนค่ะ
ใช่ไหม อร่อย
ค่ะ คุณนิรยา
อร่อยค่ะ
เอาเข้าปากก่อนจ้ะ
ฉันชิมแล้ว
ขอร้อง
อร่อย
กินกับข้าวแล้วมันพอดี feel แบบ คั่วเกลือ ผู้หญิง3คน ตัวเล็กๆข้าวอีกหม้อหนึ่ง
อร่อย ไข่งอน
อร่อยทุกอย่างจริงๆ
ต้องตัก
เอาตักใส่จานอะ
เอาไหมตักให้เดี๋ยวเพิ่งตัก
ตักให้ด้วย1ชิ้น
จะไม่ก่อน อุ้ยมันจะไหม้
แล้วมันกินกับข้าวมันพอดีนะ
然后给你介绍一下咱这招牌菜。
ไม่จัดด้วย
你好，你好，全国小炒大王费大厨辣椒炒。
อร่อย
เขาก็เขินนะเมื่อกี้เขิน พี่ก็ไปมองเขาซัก ก็ตกใจ
ก็น้องมันน่ารัก
อ๋อ
น้องมันน่ารัก เขาเรียกมาเสิร์ฟมันก็น่ารัก
你好，全国小炒大王费大厨辣椒炒。
เป็นเอกลักษณ์ดีว่ะ
ผู้ชายโต๊ะข้างๆมา3คนเหมือนกันแต่สั่งน้อยกว่าเรา เราอะแล้วมากินอาหารจีนนะบอกเลยทั้งที่รู้ตัวอยู่แล้วว่า มันได้เยอะทุกอัน
ไม่เราอยากกินทุกอันไง
ได้เยอะทุกเมืองจริงๆ อาหารจีนอะ ถ้ามา อย่าสั่งเกินตัว แต่ถ้า
ก็สั่งเยอะเหมือนกันทยอยมาแล้ว
ทยอยมา บอกเลยเราก็สู้ อร่อยทุกอย่างจริงๆทั้ง4อย่างเลย
ฉันว่ารสมันนั่นแหละอร่อย
ต้องขอเวลากินก่อน <coughs> ถ่ายให้ดูแล้วค่ะที่มาร้านนี้ก็คือ สั่งตามได้เลยจริง